กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดพิธีปล่อยแถวสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยของการท่องเที่ยวมิติใหม่ เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เป็นประธานในพิธีและพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุวิมล ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าร่วมพิธีณบริเวณลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ถนนพระรามหนึ่งแขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครเพื่อแสดงความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจท่องเที่ยวในการดูแลนักท่องเที่ยวและประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวขอส่งมอบของขวัญปีใหม่แก่ประชาชนผ่านโครงการ สิบ แหล่งท่องเที่ยวปลอดภัยและโครงการมี Smile for Your Smile โดยมีการปฏิบัติงานร่วมกับศูนย์ปฏิบัติการร่วมในการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทำหน้าที่เป็นฝ่ายประสานงานให้กับหน่วยงานต่างประเทศและสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศที่ประจำในประเทศไทยอันเป็นการทำงานร่วมกันในมิติระหว่างประเทศตำรวจท่องเที่ยวมีความพร้อมอย่างยิ่งในการทำงานเพื่อประชาชนและนักท่องเที่ยวด้วยหลักการบุคลิกดีมีจิตบริการสร้างความไว้ใจเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวโดยวิสัยทัศน์เป็นองค์กรดูแลความปลอดภัยนักท่องเที่ยวสร้างความเชื่อมั่นและภาพลักษณ์ที่ดีเพื่อส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ตีสมเด็จรายงาน